สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่อำเภอน้ำขุ่นพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย มหกรรมไผ่ พงศธร ปะทะมหกรรมรถแห่พี่น้องเอ้ย อยู่อำเภอน้ำขุ่นนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งชมบรรยากาศข้างใน ต้องเสี่ยจอยบ่อีก จอยเสี่ยบุ นี่พี่น้อง กำรถแห่พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ เวทีไผ่ พงศธรพี่น้อง รถแห่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เวทีของไผ่ พงศธร รถแห่ไผ่ พงศธรพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มีเวทีเลยพี่น้องเอ้ย เอา หาเที่ยวพี่น้อง รถแห่สองคันพี่น้องเอ้ย รถแห่อุบลสายัณห์ซาวด์พี่น้องเอ้ย สองคัน อุบลสายัณห์ซาวด์ นี่คันหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องเอ้ย สายเด้าสายเต้นพี่น้องเอ้ย เนี่ยอาจารย์ขนอพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ สายเต้น สายเต้นพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ จวดแท้พี่น้องเอ้ย มื้อแลง ไผ่ พงศธรเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยมื้อแลงเอ้ยพี่น้องเอ้ย สายเด้งสายดาวฮอดพี่น้อง สายเด้งสายดาว ไผ่ พงศธรมาแน่พี่น้องเอ้ย แลงนี่ รถแห่ไผ่ พงศธรคันหนึ่ง คัก